สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายหมอปลายพายกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายหมอปลายพายกระซิบ พูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังมีกระแสข่าวจะกลับไทยช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงชะตาของอดีตนายกทักษิณจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆ และเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายกันอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง ดวงทักษิณ จากอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ซึ่งก็ได้เปิดคัมภีร์และสะท้อนคำทำนายว่าทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาใกล้เที่ยงที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ลัคนาสถิตอยู่ราศีกัน ซึ่งเป็นราศีที่ค่อนข้างละเอียด รอบคอบพิถีพิถัน มีดาวประจำตัวคือดาวพุธเป็นเทพแห่งการสื่อสาร และไปสถิตอยู่ราศีกรกฎในภพลาภะ เพราะฉะนั้นก็จึงส่งผลให้ประสบความสำเร็จมีโชคลาภจากอิทธิพลของพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัว แล้วพระพุธยังไปกุมพระอาทิตย์ ซึ่งพระพุธกับพระอาทิตย์เป็นดาวคู่วิชาการดวงชะตานี้จึงเป็นคนเจ้าหลักการความคิด อีกทั้งพระพุธยังกุมพระจันทร์ด้วย ซึ่งพระพุธกับพระจันทร์เป็นดาวคู่มิตร จึงมีมิตรให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ดวงชะตานี้เป็นดวงที่ ได้เกณฑ์มาตรฐานจันทรุสุริยาอยู่ในราศีทวารหรือแกนราศีในตำราบอกว่าดวงที่ได้เกณฑ์จันทรุสุริยาถ้าเป็นผู้หญิงถึงแม้จะหาบของขายก็จะได้เป็นคุณหญิงคุณนายถ้าเป็นผู้ชายถึงแม้จะเกิดที่หัวไร่ชายนาหรือแถวชายแดนก็จะมาผุดขึ้นรุ่งโรจน์และโด่งดังใจกลางพระนครแม้จะเป็นลูกกำพร้าถ้าบวชก็จะได้เป็นพระราชาคณะความคืบหน้าหมอลักษณ์ฟันธงชี้ดวงทักษิณกลับไทยมาหาที่ตายน่ากลัวใครดูดวงให้กลับมาทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกันมันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตาในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่า คนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาการ จะต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีเพศภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกันถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัวผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกทักษิณให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมเห็นตรงกันว่าจรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรักสูญเสียบ้าน ทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้วคิดกลับมามีภัยหมอนิดชี้ดวงเมืองปีหกเจ็ดเศรษฐกิจดิ่งเหวเงินฝืดเงินเฟ้อเตือนใครทำธุรกิจให้ประคองดีๆ หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหว หนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัท โรงงาน นักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องโอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการ ก็คงต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือ ร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องมาตามยึดรถยึดบ้าน หรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็จะหางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลาง ก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืด จะรุนแรงมาก ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้มา แจกชาวบ้าน ที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าเศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี